ตุ๊กตาช็อกโกแลตรูปไข่ในชุดนักวิ่งกระสอบค่ะที่กำลังแข่งขันกรีธากันอยู่บนลู่วิ่งจำลองนี่เป็นผลงานของร้านขายช็อกโกแลตชื่อดังในฝรั่งเศสนะคะปีนี้สร้างสรรค์ช็อกโกแลตสำหรับเทศกาลอีสเตอร์ในธีมกีฬาค่ะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศที่ฝรั่งเศสจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปีนี้แล้วที่เห็นตุ๊กตานักวิ่งสวมถุงกระสอบเนี่ยก็เป็นการจำลองมาจากประเพณีจริงๆนะคะเป็นการวิ่งกระสอบของฝรั่งเศสที่ในบางพื้นที่เนี่ยจะมีการนำถุงช็อกโกแลตค่ะมาใช้ในการแข่งขันโดยตรงกลางของลู่วิ่งยังเป็นช็อกโกแลตน้ำหนักกว่า เจ็ด กิโลกรัมนะคะที่ทำเป็นรูปนาฬิกาจับเวลาค่ะหยุดตัวเลขเอาไว้ที่ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็เป็นปีที่ฝรั่งเศสได้
La table de passe, on a le podium,
เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกนั่นเองค่ะ
donc euh, ici avec le podium qui est garni de boucliers comme on peut voir là sur le côté.
นอกจาก ช็อกโกแลตนักวิ่งแล้ว นะคะยังมี ช็อกโกแลตรูปทรงไข่ไก่วางอยู่บนโพเดียมรับเหรียญรางวัลด้วยก็หวังใช้โอกาสในเทศกาลอีสเตอร์นี่แหละค่ะทำให้คนฝรั่งเศสรู้สึกว่าได้มีส่วนร่วมกับการเป็นเจ้า ภาพโอลิมปิก
Après, bah, finalement, le processus, finalement, c'est de, c'est de lier cette année sportive euh,
นักทำช็อกโกแลต เจ้าของร้านนะ คะบอกว่าสิ่ง สำคัญในการออกแบบ ช็อกโกแลตอีสเตอร์ในปี
en clin d'œil quand même à Pâques.
นี้ คือการทำให้ปารีสโอลิมปิกเป็นเรื่องที่พบได้ทั่วไปในฝรั่งเศสและก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนมหกรรมกีฬาระดับโลกในครั้งนี้ค่ะ สำหรับการแข่งขันปารีสโอลิมปิกนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ